สวัสดีครับ มาวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์กันต่อนะครับ ตอนนี้เรายังอยู่ในซีรีส์ของการใช้ทรานซิสเตอร์นะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับ ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของเออการทำงานของทรานซิสเตอร์ ลักษณะของทรานซิสเตอร์นะครับ แล้วก็องค์ประกอบของมันที่มีประกอบด้วยสาร N สาร P ประกอบยังไง แล้วมันทำงานได้อย่างไรนะครับ แล้วก็ในตอนที่ สอง ผมก็ได้พูดถึงเรื่องของ class ของ Amplifier นะครับ class A class เอ บี class B มันเอ่อมันทำงานอย่างไรนะครับ แล้วก็เรื่องของการกลับเฟสหรือไม่กลับเฟสเนี่ยเราก็ได้พูดกันไปเล็กน้อย วันนี้เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของ Common of Amplify นะครับ Common of Amplify เนี่ยนะครับ Common of Amplify หรือบางคนก็เขาจะเรียกว่า Common Mode Common Mode of Amplify นะครับ ก็คือเออในวงจรอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ เเขาจะเรียก Common ไอ้ตรง ground เนี่ยครับว่าเป็น Common เพราะว่าสัญญาณทุกอย่างนะครับ เวลาที่มันทำงานแล้วเนี่ยเนี่ยนะครับ ก็คือมันจะต้องวิ่งกลับมาที่ที่ ground เสมอ นั่นก็คือทุกอย่างจะเป็น common กันอยู่ที่ ground นะครับเขาก็เลยเรียกเขาก็เลยเรียกว่าไอ้ตัว ground ตัวนี้เป็นตัว common เพราะฉะนั้นถ้าเราออกแบบวงจร Amplify นะครับ ขาไหนลง ground เราก็จะเรียกขานั้นว่าเป็น common อย่างเช่นขานี้นะครับ ขานี้ลง ground นะครับ เราก็เป็น common emitter นะครับ ขา C ลง ground เราก็จะเรียกว่า common collector ไอตัว common emitter เนี่ย อันนี้เราก็จะเห็นบ่อยๆนะครับ แล้วก็เราก็ไม่สงสัยเพราะว่ามันเป็น common emitter ก็คือมันจับลง ground จริงๆนะครับ แต่ถ้าเป็น common common collector เนี่ย บางคนก็ยังงงอยู่ว่า เอ๊ะทำไมเรียก common collector เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ลงกาวแน่ๆ เพราะมันมีมี วี ซี ซี อยู่นะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ในทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ เวลาที่เราดีไซน์แล้วเราก็บังคับให้มันทำงานนะครับ หรือว่าออกแบบให้มันทำงานเนี่ย เราจะเราจะแบ่งนะครับ เราจะแบ่งการดีไซน์ออกเป็น สอง ส่วน ส่วนหนึ่งก็คือเราจะมาเอ่อเราจะมาวิเคราะห์นะครับทาง ดี ซี นั่นก็คือตอนช่วงที่เราเรา bias ให้มัน เราจะวิเคราะห์ทาง ดี ซี นะครับ ก็คือเราจะมี อาร์ บี device การให้ voltage ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ ให้ voltage ตรงขา C นี่เป็นเท่าไหร่ voltage ตรงขา E นี่เป็นเท่าไหร่ เราจะคิดทาง ดี ซี หลังจากที่เรากำหนดให้มันเรียบร้อยแล้ว เราได้ตามที่เราต้องการแล้ว นั่นก็คือโวลต์ วี บี อี นะครับ เป็นเท่าไหร่ โวลต์ วี อี เท่าไหร่ โวลต์ C นะครับ วี ซี เป็นเท่าไหร่ เมื่อเราได้กำหนดเรียบร้อยแล้ว ตอนที่เราป้อนสัญญาณเข้าไปนะครับ เราจะไม่มอง ดี ซี นะครับ เราจะมองแต่ เอ ซี อ่าอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ถ้าเรามองทาง เอ ซี มองยังไงครับ มอง เอ ซี เนี่ยเราจะมองกันว่า Input ที่เข้ามาเนี่ยนะครับ มันจะขนานกันระหว่าง อาร์ บี หนึ่ง กับ อาร์ บี สอง ขนานกันยังไงครับ ตัวนี้ก็ลง ground ตัวนี้ทาง เอ ซี เนี่ยมันจะไปลง ground ที่ C ตัวนี้ครับ เพราะฉะนั้น R สองตัวนี้ก็คืออยู่ในรูปแบบของการขนานกันเห็นไหมครับ ตัวนี้ก็ลง ground ตัวนี้ก็ลง ground เพราะฉะนั้นตัวนี้ลง ground ทั้งคู่ สองตัวนี้ขนานกัน เราก็จับ สองตัวนี้นะครับ มาคำนวณว่ามันขนานกันแล้วเหลือ R เท่าไหร่ นั่นก็คือ input impedance ของของตัว amplify ตัวนี้นะครับ ส่วนทางขา C ก็เหมือนกันขา C เนี่ยเมื่อมี output ออกตรงนี้นะครับ เวลาที่เรามองสัญญาณเนี่ย เราก็จะไม่มองตัวนี้ว่ามันเป็นเอ่อเป็น เอ ซี อ่าเป็นเป็นไฟ ดี ซี เข้ามา แต่ทาง เอ ซี เนี่ยเราจะมองว่าตรงเนี้ย เอ ซี ตรงเนี้ยจะมองเห็น R ตัวเนี้ยลง ground เหมือนกัน เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็น output impedance ของตัววงจรตัวนี้นะครับ ก็อันนี้คืออ่าเป็นจุดที่ผมต้องทำความเข้าใจเบื้องต้นก่อน แล้วต่อไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาอธิบายทีละตัวว่า common แต่ละอันเนี่ยเเขาทำงานอย่างไรนะครับ ก็สรุปแล้วนะครับ เวลาที่เราเวลาที่เราออกแบบวงจร เราจะแยกกันนะครับ ในขั้นตอนที่ หนึ่ง เรา bias วงจร เราก็จะมองทาง ดี ซี นะครับ เราจะไม่มองเราจะไม่มอง เอ ซี นะครับ แต่ตอนที่เราป้อนสัญญาณเข้าไปให้มันทำงานนะครับ เราจะมองทางด้าน เอ ซี เราจะไม่ได้มองทางด้าน ดี ซี นะครับ แล้วตอนช่วงที่เรา test เนี่ยฮะบางทีเราต้องวิเคราะห์ไป สอง อย่างพร้อมกัน นั่นก็คือว่าเวลาเราป้อนสัญญาณเข้าไปแล้ว ดี ซี ตรงนี้จะตกหรือไม่นะครับ ตอนช่วงที่เรา test ตอนช่วงที่เรามาปรับปรุงวงจรตรงนั้นนะครับ ที่เราจะวิเคราะห์ทั้ง เอ ซี และ ดี ซี พร้อมกัน แต่หลังจากนั้นเมื่อเราได้วงจรที่สมบูรณ์แล้วพอใจแล้ว เราจะเเวลามีสัญญาณเข้าไป เราจะไม่ได้มอง ดี ซี เราจะมองแค่ เอ ซี นะครับ แล้วเราจะกลับมามอง ดี ซี อีกเมื่อไหร่ เมื่อวงจรอันนี้ไม่ทำงานอ่ะอย่างเช่นว่าป้อนเข้าไป ป้อนไฟป้อนสัญญาณเข้าไปตรง Input Output ไม่มีออก ตอนนี้เราต้องมาวิเคราะห์ทาง ดี ซี ว่าสัญญาอ่าไฟ ดี ซี มันยังอยู่ตามที่เรา bias ให้มันไหม เพราะทรานซิสเตอร์ตัวนี้จะทำงานหรือไม่ มันก็ขึ้นอยู่การ bias นะครับ ขึ้นอยู่กับการ bias ถ้าไม่มี bias วงจรก็ไม่ทำงาน เพราะฉะนั้นเมื่อสัญญาณไม่ออก เราก็เลยต้องย้อนกลับไปไปดูที่ ดี ซี นะครับ โอเค ตอนนี้เรามาดูซิว่า วันนี้เราจะเรียนรู้อะไรนะครับ อันนั้นก็คือผมเกริ่นนำนะครับ วันนี้ที่เราจะรู้เราเราจะมาเรียนรู้ก็คือว่า ที่ที่บอกเมื่อกี้ครับว่า common เนี่ยมันหมายถึงว่าขาไหนลง ground common emitter ขา emitter ลง ground เห็นไหมครับ ขา emitter ลง ground นะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมี emitter ลง ground เรามาดูซิว่า ไอตัว emitter ลง ground เนี่ย สัญญาณ ที่มันออกมันเป็นอย่างไรนะครับ ก็คือ ตัวนี้ถ้า emitter ลง ground เนี่ยนะครับ มันจะมีการแอมออกที่ขา C นะครับ แอมออกที่ขา C เนี่ย ข้อดีก็คือ มันจะมี gain ที่สูง นะครับ แล้วก็แต่ข้อเสียก็คือว่า impedance มันจะสูงด้วย เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ยถ้าเราไปต่อกับอุปกรณ์ที่ Input มี impedance ต่ำๆเนี่ยบางทีเราก็ต้องมีการ matching นะครับ มีการ matching แต่ในที่นี้เราเราจะแยกทีละส่วนก็คือเราจะมาดูเรื่องของการ common อย่างเดียวนะครับอลองมาดูนะครับว่า common emitter นะครับก็คือ emitter ลง ground สัญญาณที่ออกก็คือสัญญาณออกที่ที่ ขา C นะครับ ตัวนี้ สัญญาณจะกลับเฟสนะครับกลับเฟสก็คือ input เข้ามาเป็นลักษณะนี้นะครับ ค่อยๆเข้ามาตรงนี้ปื๊บปื๊บปื๊บเป็นอย่างนี้ output จะกลับกลับเฟสนะครับ แล้ว gain จะสูงขึ้นตามที่เบต้ามันนะครับ หรือหรือ gain การขยายของมันเป็นเท่าไหร่นะครับ ก็ ตัวนี้กลับเฟสเพราะอะไรครับ เพราะว่า ถ้าถ้าสมมุติว่าโดยละเอียดเนี่ยลองกลับไปดูที่ ในตอนที่สองนะครับ ผมได้อธิบายไว้อย่างละเอียดนะครับว่า Input เข้ามา แล้วก็สัญญาณตรงนี้มันเริ่มกลับเฟสนะครับ แต่วันนี้เราจะพูดกันคร่าวๆนะครับ ก็คือเมื่อมี Input เข้ามาที่เป็นช่วงบวกนะครับ เมื่อเมื่อ Input เข้า ตัวสัญญาณ Input ที่เข้ามาที่เป็นไฟบวกเนี่ยจะทำให้กระแสนะครับ กระแสที่ไหลจาก B ไป E เนี่ยมันสูงขึ้นนะครับ เวลากระแสไหลสูงขึ้น มันก็จะทำให้กระแสจาก C ไป E เนี่ย สูงขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็คูณกับ ตัว gain การขยายของมัน เพราะฉะนั้นสัญญาณจะวิ่งจาก C ไป E เนี่ย สูงทำให้มี voltage drop ที่ อาร์ ซี นะครับ เวลา voltage drop ที่ อาร์ ซี เพราะฉะนั้นไฟ วี ซี อี มันก็จะเริ่มตกลงนะครับ เวลาไฟ วี ซี อี ตกลงนั่นก็คือสัญญาณตรงนี้มันก็เลยกลับเฟส นะครับ เพราะว่า Input เข้ามายิ่งสูงมากขึ้น ยิ่งสูงมากขึ้น กระแสก็จะยิ่งไหลมากขึ้น เมื่อกระแสไหลมากขึ้น voltage drop ที่ อาร์ ซี มันก็จะเยอะขึ้น เพราะฉะนั้นไฟ วี ซี อี มันก็จะ น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็ตกลงไปตามที่สัญญาณนี้มันเข้ามานะครับ สัญญาณ Input ที่เข้ามา จนกระทั่งถึงจุดสูงสุด เมื่อสัญญาณมันคืนกลับมานะครับ เริ่มต่ำลง เริ่มต่ำลง ตรงนี้ก็จะเริ่มสูงขึ้นนะครับ ในทางกลับกัน voltage ที่เข้ามาทาง Input เมื่อมีเป็นลบมากขึ้น กระแสที่ไหลตรงนี้มันก็จะน้อยนะครับ เมื่อสัญญาณไหลตรงนี้น้อย เพราะฉะนั้นไฟตรงนี้มันก็จะเริ่มเป็นบวก นะครับ ที่ผมบอกว่ามันมากขึ้นหรือน้อยลงนะครับ หมายถึงว่าไฟตรงนี้ไฟ วี ซี อี เนี่ยมันมากขึ้นหรือน้อยลงเนี่ยก็คือมากขึ้นหรือน้อยลงจากตอนที่เรา bias มันเป็นเป็น ดี ซี อะครับ ดี ซี ตอนที่เป็น ดี ซี นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องของการครั้งครั้งถัดๆไปนะครับ ครั้งหน้าอาจจะเป็นเรื่องของ การ bias มีรูปแบบกี่รูปแบบ แล้วครั้งต่อไปก็คือเราก็จะมาเริ่ม bias กันแล้วว่าเราจะ bias ทรานซิสเตอร์ได้อย่างไรนะครับ ตอนนี้ผมก็เลยจะพูดให้ฟังคร่าวๆนิดนึงว่า วี ซี อี ตอนตอนที่เรา ออกแบบการ bias ให้มันเนี่ย วี ซี อี นะครับ C กับ E นะครับ ที่มันตกคร่อมตรงนี้ก็ไฟไฟจุดนี้นั่นเองนะครับ เราก็จะ fix ไว้ประมาณกึ่งกลางถูกไหมครับ เมื่อสัญญาณเป็นบวกเข้ามา ตัวนี้มันก็จะต่ำลง จากตอนที่เรา bias ให้มันนะครับ แล้วเมื่อสัญญาณตรงนี้นะครับ input เข้ามาลดลง กระแสมันไหลน้อย เพราะฉะนั้นไอ้ตรงนี้มันก็คือจะเพิ่มขึ้นจากจุด voltage มันจะเพิ่มเพิ่มขึ้นจากจุดที่เรา bias ไว้ตอนแรกนะครับ เพราะฉะนั้นสัญญาณมันก็เลยกลับเฟส ร้อย ร้อยแปดสิบองศานะครับ อ่าอันนี้ก็คือในเรื่องของการ common collector เอ้ย common common emitter นะครับ common emitter ก็คือ จับ emitter นี่ลง ground ส่วน R B R อะไรพวกนี้นะครับ อันนี้คือเป็นเรื่องของรูปแบบในการ bias นะครับ การ bias อาจจะมี resistor ตัวเดียวแบบนี้ หรือมี resistor ที่ตรง อาร์ บี หนึ่ง ไปเข้าที่ขา C อะไรก็แล้วแต่นะครับ มันก็จะเป็นลักษณะ แบบนี้หมด ถ้ามันเป็นสัญญาณจะเป็นลักษณะการกลับเฟสหมด ถ้ามันเป็น common emitter นะครับ มาดูตัวต่อไปก็คือถ้าเป็น common collector นะครับ common collector ก็คือ collector ลงกาว นะครับ เราเรารู้แล้วนะว่า ถ้าเรามองทาง เอ ซี ก็คือ ตัว C ตัวนี้จะทำให้สัญญาณ เอ ซี เนี่ยลง ground ใช่ไหมครับ ถ้าสัญญาณ เอ ซี ลง ground ที่ขา C อันนี้ก็คือเป็น common collector นะครับ common collector เนี่ยสัญญาณที่เข้ามานะครับสัญญาณ input ที่เข้ามาอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีการกลับเฟสนะครับ ไม่มีการกลับเฟส แล้วก็ gain จะเท่ากับหนึ่งด้วยนะครับ gain จะเข้าเท่ากับหนึ่งก็คือ เอ่ออย่างที่เราบอกว่าสัญญาณที่เข้ามาตรงนี้นะครับอ่ะผมให้มันเป็นบวกมากสุดเท่ากับหนึ่งนะครับ ลบก็เท่ากับลบหนึ่งนะครับ ก็คือสวิงขึ้นไปบวกหนึ่งลงมาลบหนึ่งนะครับ มี input เข้ามานะครับ สัญญาณที่ออกมาตรงนี้มันก็จะเฟสเท่าเดิมนะครับ เฟสเท่าเดิมเป็นลักษณะเดิมเลยครับ เฟสเท่าเดิม voltage เท่าเดิมนะครับอ้าวแล้วมันมีประโยชน์อะไร มันมีประโยชน์ในเรื่องของการ buffer buffer คืออะไรฮะ อย่างที่เมื่อกี้ผมบอกว่าสัญญาณที่ออกมาจาก common emitter เนี่ย impedance มันสูง บางทีเราไปต่อกับอีกสัญญาณอีกอีกข้างหนึ่งโดยตรงเนี่ย มันจะทำให้สัญญาณ drop เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมี common collector ให้มันนะครับ เพื่อที่จะให้สัญญาณ input กับ output เนี่ยออกมาเป็นค่าเดียวกัน ค่าคงที่ ถ้าเราต่อตรงสัญญาณ drop เราก็เลยต้องมี common collector เข้าไปช่วย เพื่อไม่ให้สัญญาณมัน drop นะครับ มาดูกันว่าทำไมมันถึงอันที่หนึ่งทำไมไม่ไม่กลับเฟสที่มันไม่กลับเฟสเพราะว่าเมื่อมีสัญญาณนะครับ มีสัญญาณที่เป็นบวกเข้ามาไอตัวไฟที่มาจาก collector ก็จะวิ่งมาที่ emitter นะครับ แล้ว voltage เนี่ยมันก็คือจะ drop อยู่ที่ อาร์ อี ตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นลองดูครับ ถ้าอันนี้มันเข้ามาเป็นบวกนะครับ ไอ้นี้ก็ไหลมากขึ้น เพราะฉะนั้น voltage ที่ drop อยู่ที่ R ตัวนี้มันก็เป็นบวกด้วยถูกไหมฮะอ่าตัวนี้มันขึ้น ไอ้นี้ก็ขึ้นด้วย เพราะว่ามัน drop อยู่ที่นี่มากขึ้น ไฟตกคร่อม R ตัวนี้มากขึ้น เพราะฉะนั้นสัญญาณมันก็เลยมากขึ้นด้วย เมื่อเวลามีช่วงลบเข้ามาเหมือนกันนะครับ ช่วงลบเข้ามา สัญญาไอ้ไฟที่วิ่งมานะครับ กระแสที่วิ่งมา มันก็น้อยลง เมื่อกระแสน้อยลง voltage ที่ drop กับ อาร์ อี ตัวนี้มันก็น้อยลงไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไฟในช่วงลบมันก็จะเป็นไปตาม Input ที่เข้ามานะครับ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไม Common Collector มันไม่กลับเฟสนะครับ ส่วนทำไมมัน gain เท่ากับ หนึ่ง อย่างที่เราเรียนรู้นะครับในเรื่องของเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ตั้งแต่ตอนที่เราเรียนรู้เรื่องไดโอดมาแล้วเนาะว่าตรงขา base กับ collector เนี่ยมันจะมีไฟจุดเจ็ดโวลต์นะครับในการทำงานของมันนะครับ ถ้าถ้ายังยังเอ่อยังไม่ค่อยเข้าใจในเรื่องนี้ ลองย้อนกลับไปดูในเรื่องของการทำงานของทรานซิสเตอร์ที่ผมทำไว้แล้วในในคลิปที่ผ่านมานะครับ ในซีรีส์เดียวกันเนี่ยนะครับเอ่อตัวนี้มันมีไฟจุดเจ็ดอยู่ เพราะฉะนั้นไอ้ไฟจุดเจ็ดโวลต์เนี่ยนะครับมันเป็นค่าคงที่เลยครับ คุณไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้เลยนะครับ เมื่อตรงนี้มันเข้ามาเริ่มเป็นบวก ไอ้นี่ก็จะเป็นบวกด้วย แต่สองอันเนี้ยมันต่างกันนะครับ คือเลเวลเอ่ออะไรฮะระดับของของไฟเนี่ยก็คือมันจะต่างกันแค่ระดับไฟที่ bias ตรงนี้นะครับ ไฟ bias ก็คืออย่างเช่นเรา bias อยู่ที่ สาม โวลต์นะครับ สาม โวลต์อยู่ตรงนี้นะครับ สมมติว่า หนึ่ง นะครับ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะ อันนี้ หนึ่ง สอง สาม สมมติว่าเราเราอยู่ที่ สาม โวลต์ เมื่อ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วก็ลงมา ตรงตรงขา E นี้ก็คือจะต่างกับไอ้ตรงนี้แค่จุดเจ็ดโวลต์นะครับ มันก็คือจะเป็นแบบเดียวกัน แต่อยู่ในช่วงที่ ต่ำลงมาจุดเจ็ดโวลต์นะครับ แต่เฟสยังเป็นเฟสเท่าเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันมันยังไงมันก็ต่างกันอย่างนี้ฮะ มันต่างกันแค่จุดเจ็ดโวลต์ ยังไงตรงนี้ฮะ เข้ามาศูนย์ตรงนี้ศูนย์แต่ว่ามันต่างกันจุดเจ็ดโวลต์ เมื่อนี้บวกขึ้นไป อันนี้ก็ขึ้น แต่ว่ามันต่างกันที่จุดเจ็ดโวลต์นะครับ อันนี้คือ ดี ซี นะ ดี ซี ตรงนี้จะอยู่ข้างบน ตรงนี้จะอยู่ข้างล่าง แต่ถ้าเรามองทางด้าน เอ ซี เอ ซี นี่ก็คือเข้ามา บวกหนึ่งลบหนึ่งออกไปก็บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ หลังจากที่มัน coupling ตรงนี้มาแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองสัญญาณอย่างที่บอกว่าถ้าเรามองสัญญาณถ้าเป็นสัญญาณ เอ ซี นะครับ ตรงนี้ก็จะเข้ามาเป็น บวกหนึ่งลบหนึ่งตรงนี้ออกไปก็บวกหนึ่งลบหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ ข้อดีของไอตัว common emitter ก็คือ impedance นะครับ impedance ของตรง output เนี่ยมันต่ำนะครับ ตรง base นี่ impedance ต่ำอยู่แล้วถูกไหมฮะ แต่ถ้าเป็นออกที่ collector นะครับ เหมือนเหมือน common emitter เนี่ย ตรงนี้ impedance จะสูง แต่ถ้าเราออกตรงนี้ impedance จะต่ำ เพราะฉะนั้น common collector เขาจะเอาไว้สำหรับ buffer buffer ก็หมายถึงว่าเเป็นตัวกั้นนะครับ เป็นตัวเป็นตัวกันชนระหว่าง impedance สูงกับ impedance ต่ำได้นะครับ อันนี้เป็น common collector นะครับ ส่วน common base อันนี้จะจะดูงงๆนิดนึงนะครับ เพราะว่า คือไฟไฟที่เป็น วี ซี ซี เนี่ย ตรงนี้คือจริงๆ แล้วมันต่อกันนะครับ มันต่อกันนะครับ ก็คืออันนี้ก็คือการ bias เราก็ bias ที่ ใส่ อาร์ ซี ให้มันนะครับ แล้วก็ใส่ อาร์ บี อันนี้ผมเขียนกลับกันนะ อันนี้ต้องเป็นหนึ่งนะ อันนี้ต้องเป็นสอง R อาร์ บี หนึ่ง อาร์ บี สอง นะครับ ก็ ลง ground เหมือนกัน จริง ๆ แล้ววงจรมันก็เหมือนวงจรอย่างนี้ครับ เห็นไหมครับ อาร์ บี หนึ่ง อาร์ บี สอง แต่เราเขียนในรูปแบบของ common base นะครับ ก็คือมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้ว common base ได้ไงก็คือ base ลง ground เห็นไหมครับ input ก็คือเข้ามาทาง ขา E นะครับ เข้ามาทางขา E input เนี่ยถ้าเป็นโหมดของ Amplify นะครับ อันนี้ผมลืมบอกไปนะครับว่าทุกอันจะเป็น class A หมดนะครับ พวกนี้จะเป็น class A หมด เพราะว่า output ออกมา สามร้อยหกสิบ องศาหมดนะครับ เต็ม สามร้อยหกสิบ องศา เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้เป็น class A หมดนะครับ class A ก็คือกระแสจะไหล จะไหลตลอดเวลานะครับ จะไหลอยู่ตลอดเวลานะครับ ประสิทธิภาพก็จะต่ำลงนะครับ เราลองมาดูนะครับ Input เนี่ย เราลองดูนะ ถ้าในโหมดของการทำงานเป็น Signal นะครับ Signal ก็คือเป็น เอ ซี เข้ามาเนี่ย เอ่อ Input เนี่ยมันจะได้จะเข้าได้ สอง ขา นั่นก็คือ Base ก็ได้นะครับ อันนี้เข้าขา Base เข้าขา Base นะครับ แล้วก็เข้าขา E ก็ได้นะครับ เข้าขา E ได้นะครับ ส่วน Output เนี่ยนะครับ จะได้เป็น Output ออกที่ขา C ขา E ได้ Output จะไม่ออกที่ขา Base นะครับ เพราะฉะนั้นขา E ขาเดียวที่เป็นได้ทั้ง Input และ Output ขา C เป็นได้แต่ Output อย่างเดียว ขา B เป็นได้แต่ Input อย่างเดียวนะครับ ขอเน้นนะครับว่าเป็นในด้านของ Signal ในด้านของ เอ ซี นะ อย่างบางคนบอกว่า เอ๊ะ ผมก็เคยเห็น Input เข้าที่ขา C Regulator เอ้า อันนั้น อันนั้นเป็นโหมดของการทำงานเป็น ดี ซี ครับ นะครับ อย่า อย่าเอามาปนกันนะ ถ้า ดี ซี เนี่ย คุณเอา เอ่อ เอาไฟเข้าที่ไฟ ดี ซี เข้าที่ Collector แล้วออกที่ Emitter ได้นะครับ แต่ถ้าเป็นการทำงานทางด้าน เอ ซี Collector ไม่มีสิทธิ์เป็น Input เลยนะครับ ไม่มีสิทธิ์เป็น Input เลย ในขณะเดียวกัน Base ก็เหมือนกัน ไม่มีสิทธิ์เป็น Output นะครับ ขา E ได้ทั้งสองอย่างนะครับ ดูการทำงานของมันนิดนึงนะครับ ตัว Common common Emitter ตัวนี้นะครับ เฟสจะตรงกันนะครับ เฟสจะตรงกันนั่นก็คือเมื่อมี Input เข้ามาเป็นอย่างนี้นะครับ Output ก็จะเป็น อย่างนี้ด้วยนะครับ อันนี้มี gain นะครับ gain ก็เท่ากับ เอส เอฟ อี gain การขยายของมันขยายเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลยนะครับ การ gain การขยายของทรานซิสเตอร์นะครับ อ่าเราลองมาดูนะครับว่าทำไมมันถึงไม่กลับเฟส ถ้า Input เข้ามานะครับไอ้ตรงนี้นะครับ เมื่อ Input เข้ามาเป็นบวกเห็นไหมครับ Input เข้ามาเป็นบวก Base นี่มัน fix อยู่นะครับ เมื่อ Input เข้ามาเป็นบวก เพราะฉะนั้นกระแสนะครับ กระแสที่มันจะไหลจากตรงขา base ไปขา emitter จะน้อยลงถูกไหมครับ เพราะว่ามันเป็นบวก เมื่อเมื่อกระแสที่ไหลจาก base ไป emitter น้อยลงนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีการไหลของกระแสน้อยลงถูกไหมฮะ กระแสที่ไหลจากนี่ไป ไป emitter จะน้อยลงด้วย ถูกไหมครับ เมื่อกระแสตรงนี้มันไหลน้อยลง เพราะฉะนั้นสัญญาณก็จะเป็นบวก เพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นบวกตามที่ Input เข้ามานะครับ เมื่อขาขา E เป็นบวกไอ้นี่ก็เป็นบวกด้วยนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะตามนี้นะครับ เวลา Input เข้ามานะ อันนี้เป็นบวกนะ ถ้าเป็นบวกเสร็จปุ๊บเนี่ย ตรงตอนแรกเรา bias ให้มันใช่ไหมจุดที่ bias ของมันเนี่ยนะครับ มันคิดตามตามนี้เลยครับ จุดเจ็ดเหมือนกันอ่าบวกจุดเจ็ดเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเมื่อขา E มีไฟมากขึ้น เพราะฉะนั้นตรงนี้มันก็ไฟมันก็จะขึ้นไปที่จุดเจ็ดด้วยนะครับนะครับ บวกเข้าไปอีกจุดเจ็ดเพราะฉะนั้นเมื่ออันนี้เป็นบวกมากขึ้นไอ้นี่มันก็จะมีไฟบวกเพิ่มมากขึ้น เพราะฉะนั้นเมื่อมีไฟบวกเพิ่มมากขึ้น กระแสที่ไหลจากนี่ไปนี่นะครับ มันก็จะน้อยลง เมื่อกระแสไหลน้อยลงไอ้ตรงนี้ก็มีกระแสไหลน้อยลงนะครับ อย่าลืมนะครับ ลองกลับไปดูที่เรื่องของการทำงานของทรานซิสเตอร์นะ เพราะว่าไอ้ตัวนั้นจะบอกว่าเมื่อมีกระแสจาก base ไป emitter เนี่ย กระแสจาก base ไป emitter เมื่อมีการไหลนะครับ มีการไหลของกระแสอิเล็กตรอนนะครับ เมื่อมีการไหลเสร็จปุ๊บ มันจะเหนี่ยวนำให้กระแสเนี่ยกระแสไฟฟ้าจาก collector ไป emitter เนี่ยนะครับ มันจะเป็นไปตามกระแสที่ไหลมาจาก base นะครับ ลองกลับไปทบทวนที่นั่นดูนะครับ เพราะฉะนั้นสรุปแล้วไอ้ตัวนี้เป็นไงครับ ถ้าเป็น common base นะครับ common base มันก็จะมีเฟสนะครับ มีเฟสเดียวกันนะครับ หรือว่า in phase กับ input นะครับ แล้วก็สัญญาณที่ที่ collector ออกจาก collector นะ สัญญาณที่ออกจาก collector จะมี gain การขยายเท่ากับ gain การขยายของทรานซิสเตอร์ตัวนั้น หรืออถ้าเราไปดูถ้าเขาเขียนในสูตรก็จะเขียนว่าเป็น beta ถ้าในเรื่องของออในเรื่องของการวัดทรานซิสเตอร์เขาก็จะเรียกว่า เอส เอฟ อี นะครับตัว เอส เอฟ อี กับตัว beta มันคือตัวเดียวกันนะครับ ก็คืออัตราการขยายของทรานซิสเตอร์ตัวนี้นะครับ บางทีเวลาไปอยู่ในสูตรนะครับ สูตรการอัตราการขยายเขาจะเรียกว่าอะไร เอ วี นะครับ เอ วี ก็คืออัตราการขยายนะครับ เดี๋ยวไว้ในเรื่องของการ bias เราจะมาพูดกันอีกทีนึงอ่ามาสรุปภาพรวมกันนิดนึงนะครับ ตอนนี้เราครบแล้ว ก็คือการทำงานนะครับของทรานซิสเตอร์ก็จะมีอยู่ในรูปลักษณะอยู่สามแบบนะครับหนึ่ง สาม common นะครับ เพราะมันมี สาม ขา มันก็มีสาม common ว่าจับขาไหนลง ground ขานั้นก็คืออ่าเราจะเรียกอ่า common ของขานั้น อันนี้จับขา E ลง ground common emitter อันนี้จับขา collector ลง ground นะครับ ลง ground ผ่าน C นะ ดูที่ เอ ซี นะครับ ลง ground ผ่าน C อันนี้ก็คือเป็น common collector ส่วนในตัวนี้เห็นนะลงกาวผ่าน C เหมือนกัน ลงกาวผ่าน C ตัวนี้ที่ขา base ก็เป็น common base นะครับ ก็อันนี้คือเอ่อ แต่ในแต่ในเรื่องของการ bias เรื่องของการอะไรเนี่ยนะครับ เราจะคิดแค่การ bias นะอ่าอย่าลืมนะครับ คิดแค่การ bias ผมลองมาสรุปภาพตรงนี้ให้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับ อย่างตัวเนี้ย สมมติว่าผมออกแบบในการการ bias มา ดี ซี นะ ผมออกแบบการ bias มาเสร็จเรียบร้อยเสร็จปุ๊บอ่าผมเอา input เข้าที่นี่นะครับ input เข้าที่ base นะครับ แล้วผมเอาตัว C ตัวนี้นะ ตัว C ตัวนี้ผมจับลง ground เลย ผมจับตัว C ตรงนี้ลง ground ปึ้ง มันก็เป็น common emitter ถูกไหมฮะ output ผมก็จะออกที่ขา collector เห็นไหมอ่า อันนี้ผมจะเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าผม bias มาวงจรเดียวกันเลย ผมสามารถจะทำได้ทั้ง สาม อันเลย เป็น common ทั้ง สาม อันได้เลย อ่าตอนนี้ผมเอาใหม่ ผมให้ bias ทรานซิสเตอร์เดียวตัวเดียวกันเนี่ยแหละฮะ ผม bias ให้มันแบบเมื่อกี้เลย แต่ผมเอาใหม่ ผมจับตัวไอตัว C ตัวเนี้ยจับลง ground นะครับ ตัว C ตัวเนี้ยผมจับมาลง ground แล้วผมให้มันออกที่ emitter เห็นไหมฮะ มันก็กลายเป็น common collector ทั้งๆทที่มันมี R ตัวเมื่อกี้ที่ผมทำให้ดูที่ที่ทำตัวนี้ ตัวนี้ไม่มี R อยู่ที่ collector อ่าแต่มองแล้วเนี่ย ลง ground ตรงนี้เห็นไหมฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกัน มันลง ground มันลง ground ที่นี่นะครับ ทั้งๆทที่มี R ตรงนี้นะครับ เราไม่มองครับ เราไม่มองอะไรเลย เรามองอย่างเดียวว่า ขา collector มันลง ground ไหม ขา collector ลง ground นะครับ โดยผ่าน C ตัวนี้ เราก็มองว่าตัวนี้มันคือก็คือ common collector เห็นไหมครับ Input เข้าที่ขา B ออกที่ขา E gain เท่ากับหนึ่งนะครับ gain เท่ากับหนึ่งเฟสตรงกันนะครับ อันนี้ก็คืออ่าเอา output ออกที่นี่นะ ตัวนี้จับลง ground นะเนี่ยครับ Input เข้ามา output ออกที่นี่ เห็นไหมเป็น common collector ละอ่าอยู่ในเงื่อนไขอะไรฮะ ขา C ลง ground output ออกที่ขา E อันนี้คือ common emit อ่า common collector นะครับ แต่ถ้าเป็น common emitter คืออะไร เราจับขานี้ลง ground ออกที่ขานี้ เห็นไหมครับ ขา E มองเห็น ground ไหม มองเห็น ground โดยที่มันไม่ได้ มันไม่ได้ลง ground โดยตรง แต่มันลง ground ผ่าน C แต่อย่างที่บอกครับ เมื่อเรามองที่สัญญาณ สัญญาณ เอ ซี มันจะมองไม่เห็น R ตัวนี้เลย เพราะมันมองเห็นที่ C ตัวนี้ง่ายกว่า มันก็จะไปลง ground มองเห็น ground ที่จุดนี้นะครับ มองผ่าน C มา โอเคนะครับ อ่ะ อันต่อไป ถ้าผมจับขา base ลง ground ล่ะ อ่า ขา base ลง ground นะ แล้วผมป้อน Input เข้าที่ขา E Output ออกที่ C เงื่อนไขเหมือนกันครับ Base มันมองเห็น ground โดยผ่าน C ตัวนี้นะครับ Input ผมป้อนเข้าที่ขา E Output ออกที่ขา C อันนี้ก็คือ Common Base นะครับ Common Base นี่ดีอย่างไร ขา E Impedance มันต่ำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้า Input เข้าที่ขา E ต่ำกว่า Base อีกนะครับ Input ที่เข้าที่ขาขา E เนี่ยต่ำกว่า Base อีกนะครับ แต่ gain เนี่ยได้ gain เท่าๆกับที่เรา Input เข้าที่ขา Base ตัวนี้เอาไว้สำหรับเป็น front end ของเครื่องรับวิทยุนะครับ เพราะว่าเครื่องรับวิทยุ Input ของเขาจะ Impedance อยู่ที่ ห้าสิบ โอห์มนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเป็นทั่ว ๆ ไปเนี่ย ก็คืออย่างถ้าเป็น Audio Amp เนี่ย Input จะอยู่อ่า Impedance ของเขาจะอยู่ที่ หกร้อย โอห์ม บางทีก็ สี่สิบแปด สี่สิบแปด K นะครับ เพราะฉะนั้น Input ก็จะสูงนะครับ อันนี้ก็เอามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่าเรา bias เนี่ยเราคิดเรื่อง bias เสร็จปุ๊บเนี่ย เมื่อเราเอาขาไหนลงกาว มันก็จะกลายเป็น common base common emitter common collector ได้เหมือนกันนะครับ ก็อันนี้ก็ขอจบอยู่แค่นี้นะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อนจะได้มีความรู้ไปกับเราด้วยนะครับ กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ คลิปนี้ก็ขอขอบคุณแค่นี้เนาะก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเจอต่อไปในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ